ชาวเกาะเกร็ดเอ่อมีความรู้กันนี่คือป้องกันน้ำท่วมทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ดินเหนียวกับปูนซีเมนต์มานวดนะคะ แล้วก็ยาเนี่ย ยาตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ น้ำมันจะเข้าบ้านนี่ไง
แล้วมันป้องกันน้ำได้จริงๆ
จริงค่ะเนี่ย ไม่มีน้ำมันจะปล่อยให้ซึมนิดหน่อยเพราะกลัวพื้นแตก ปีห้าสี่ก็ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อยู่ได้
แสดงว่าคุณป้าก็เตรียมตัวมาสักระยะหนึ่งก่อนที่น้ำจะขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ว่า เราก็ต้องเตรียมดินเตรียมอะไรไว้เพราะเรารู้ว่าทุกปีมันจะต้องท่วม มันก็ต้องลำบาก แต่เราก็ต้องทำ
ครับ
ดูน้องฝั่งนี้ไปทำงาน
สูตรทำยังไงครับปูนซีเมนต์นี้ครับ
เอาปูนซีเมนต์มาแล้วก็ดินเหนียวนวดนวดนวดให้เข้ากัน พอนวดให้เข้ากันแล้วก็ยาแนว
ไม่ใช้ทราย
น้ำก็จะ ไม่ใส่สิอย่าใส่ทรายถ้าใส่ทรายมันจะ
ใส่ทรายซึม
ถ้าใส่ทรายทรายเป็นเม็ดมันก็จะไม่เข้ากัน เราจะใช้ดินเหนียวกับปูนซีเมนต์ยา
ไปทำงานอย่างนี้กันเนี่ย
ที่อื่นก็ต้องสามารถทำได้อย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะทำได้ทุกที่อะค่ะ
อ๋อ
ถ้าใช้ภูมิปัญญาของ พ่อตั้งแต่สมัยพ่อ